โปรแกรมจิต 20 คำพูดทรงพลัง ดึงดูดเงิน ดึงดูดทรัพย์ รับโชค ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย โลกเข้าข้างฉันและมอบโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพด้านการเงิน ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย โลกเข้าข้างฉันและมอบโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพด้านการเงิน ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย โลกเข้าข้างฉันและมอบโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพด้านการเงิน ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย โลกเข้าข้างฉันและมอบโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพด้านการเงิน ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย โลกเข้าข้างฉันและมอบโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพด้านการเงิน ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย โลกเข้าข้างฉันและมอบโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพด้านการเงิน ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย โลกเข้าข้างฉันและมอบโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพด้านการเงิน ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย โลกเข้าข้างฉันและมอบโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จและมีอิสรภาพด้านการเงิน